สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่ที่ถนนตรีเพชรนะครับ ด้านซ้ายมือเป็นวัดเลียบนะวัดราชบูรณะขวามือเป็นโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับและด้านหน้าเป็นสะพานพุทธยอดฟ้าวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมกับเพจกับกลุ่ม BKKRunner นะฮะเราจะมาวิ่ง City Run กันเป็นรูปยีราฟนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราสามารถจับยีราฟกลับบ้านได้หรือเปล่าตามดูกันในคลิปนี้ไป เดินตามเข้าไปเรื่อยๆ ไปไหนไม่รู้ นี่มากับที่เชอร์บอลด้วย <laughs> ตอนนี้เริ่มปล่อยตัวแล้วนะครับไปเราตามเขาไปเดี๋ยวเราขอเป็นกลุ่มท้ายๆแล้วกันเนาะ ถึงที่ จุดกลับตัวแล้วนะครับ เราจะทำเป็นขายีราฟกัน
ขาอยู่ใช่ไหม
ใช่ ขาเดียวก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
นี่ได้ขาได้หัวได้อะไรมันเนี่ยตรงเนี้ยได้ขาขา ขาขวาครับ ตายนะขาถลบ
วิ่งต่อครับเพื่อได้ครบ ตัวยีราฟแล้วนะ ไปจะต้องวิ่งข้ามถนน
แล้วเยาวราชได้เราต้องไปเยาวราชไหม
อ๋อ ไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ สองกิโลผมถึง ตอนนี้โดนกลุ่มทิ้งไปแล้ว นักวิ่งลังท้ายครับตอนนี้ ไปเรื่อยๆ teacher นี่วิ่งแรงไม่ตกเลย <laughs>
ล้มซับทีเดียวเลยจบ
นี่เรามาติดไฟแดงครับ แยกผ่านฟ้าลีลาศ เราจะมุ่งหน้าไปถนนราชดำเนินนอกในหรือนอก
ใน
นอก ไม่รู้ <laughs> ในหรือนอกไม่รู้
ได้ยังไงเนี่ยได้ยังไงเอาใหม่เอาใหม่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
วิ่ง city run ในกรุงเทพสิ่งที่ต้องระวังก็คือรถ รถไม่เคยหลบให้เราเลย แต่เราก็ต้องวิ่งด้วยความระมัดระวัง วันนี้เราวิ่งมาถึงลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ
ออกกล้องอยู่ใช่ไหม
ออกกล้องอยู่ <laughs> วันนี้ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะครับ เราได้ระยะห้าโลเอง อีกนานเลย เดี๋ยววิ่งต่อไปเรื่อยครับ อ๋อแวะเซเว่น นี่จุดพักแรกเหรอพี่ นึกว่ามอบตัวแล้วล่ะ เออพักแรก เพิ่งผ่านไปแค่หกโลตอนนี้เรามาถึงจุดพักจุดแรกนะครับระยะทางหกกิโล มีเซเว่นให้เข้าแวะซื้อน้ำกันพักจุดแรก ตอนนี้ผ่านร้านอะไรก็หิวมาเลย ใกล้แล้วอีกสิบโลเอง ตอนนี้เราได้ หัวยีราฟแล้วนะ ตอนจะเป็นคอยีราฟแล้วก็ไปที่ตัวอยู่ข้างหน้า ตอนนี้ แดดเริ่มออกแล้วนะครับ เราได้ระยะทางสิบกิโลละ เราต้องวิ่งต่อไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้ยังเป็นช่วงของคอยีราฟอยู่ครับเราไปทำตัวยีราฟแถว สนามหลวงอะ แล้วก็ต่อไปจบที่ที่โอสยาม โอเคไปกันต่อครับ ตอนนี้ได้สิบเอ็ดกิโลสิบเอ็ดกิโลสิบเอ็ดจุดห้า จะโลครึ่งละ จะไปต่อพักแป๊บนึง เราไปกันต่อครับหลังจากที่หยุดพักจุดพักสุดท้ายนะหน้าแมคโดนัลด์ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับตอนนี้แดดเริ่มออกด้วย ตอนนี้เรามาถึงกิโลเมตรที่ กิโลเมตรที่สิบหกแล้วนะครับ อีกประมาณกิโลกว่าๆก็จะครบรอบยีราฟของเรา ตอนนี้ แดดออกแรงมากร้อนจริง เรามุ่งหน้าสู่ เสาชิงช้านะครับเสาชิงช้าอยู่ข้างหน้าเรา ตอนนี้ระยะทางใกล้สิบเจ็ดกิโลแล้วครับ ผ่านเสาชิงช้าครับ เมื่อกี้แอบหลงทางนิดหน่อยเพราะว่า หัวไม่รอเลยเลยเลยหลงทาง เสียเวลารอคนข้างหลังมานำทางต่อ โอเคไปกันต่อครับ
มาค่ะเราไปข้ามตรงนู้นเนี่ย
ไปครับตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะ จุดสตาร์ทเมื่อเช้า
อ้าวทำไมเขาวิ่งข้ามมาคะ
น่าจะต้องข้ามไปกดฝั่งนู้นก่อนให้จบตรงนั้นพอดี
เรามาข้ามตรงนี้แล้วค่ะ
ได้ เย้ ในที่สุดก็ถึง สิบแปดกิโลพอดี ตามไปครับ จะเป็นขาสุดท้าย
เรายืนตรงไหนคะ
น่าจะน่าจะข้ามอยู่ตรงนู้นนะครับที่เราเริ่มกัน ไป เอ๊ จบแล้วครับยีราฟของเราได้ไปหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้เรามาถึง จุดสิ้นสุดแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ยีราฟเป็นแบบไหนยีราฟที่เราวิ่งมาสิบแปดกิโลเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู แต่วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณกลุ่ม BKKRunner มากนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้เราได้วิ่ง อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ยังไงเพื่อนๆถ้าสนใจกิจกรรมเกี่ยวกับการวิ่งต่างๆวิ่ง city run หรืออะไรก็เข้าไปดูในกลุ่ม BKKRunner ได้ครับ เดี๋ยวเราวันนี้ไปก่อนนะครับเจอกันข้างหน้าบ๊ายบาย